อะไรลูกอะไรคะกรีดการ์ดอะไรกัน
แมลงอ่ะ
ดูดูดิเด็กๆกำลังกรีดอะไรกันมาดูซิว่ากรีดอะไรกัน โอ้ยไหนคืออะไรที่ทำให้เด็กๆกรีดอ๋อแมงทับแมลงทับแมลงทับค่ะ
มันแมลงค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะตัวอะไร
ปล่อยมันไอ้ไอ้ไอ้
เนเมล่าตัวอะไรคะลูก
แมลง
แมลงทับเหรอลูกโอ้ยเด็กๆตกใจอะไรกันใหญ่
ดูมันเดินสิดูมันเดิน
โอ้โห ที่ไหนได้เป็นแมลงทับนี่เองนะคะอุ้ยกรีดการเสียงดังไม่ถึงโน่นเลยนะคะโอ้
เราต้องสร้างบ้านให้มัน
โห
เออ มันจะลองตามหาบ้านให้มันอยู่
อ่ะมาดูกันมาดูกัน
ไปนะห้ามเอาไม้
ไหนมาดูใกล้ๆ
นะ
มาดูใกล้ๆสิคะว่าเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวพี่จับไปไหม
เออชอบใจกันใหญ่
ตกใจหมดเลย
ทุกคนรู้ไหมคะไอ้นี่คือแมลงอะไร
กลัวอุ้ยติ๋ว
อ๋อ คือแมลงทับ อ่าเออ
ไม่กลัว
แมลงทับนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
มันไม่ใช่มีแมลงมีพิษเอาคิดให้มันกินใบไม้สิเอ๊ะจะมาละ
โอเค ให้เด็กๆก็เล่นกันนะคะทุกคนโอ้